ข้อยกเว้นในประกันอุบัติเหตุนะครับส่วนบุคคลหนึ่งการกระทำโดยฤทธิ์สุรานะครับมีแอลกอฮอล์ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ารวมถึงสารเสพติดชนิดอื่นๆนะฮะถ้าคุณเสพยาเสพติดยังไงนะครับคุณก็ต้องโดนนะครับ อยู่แล้วนะ โอเคไหม นะครับคือถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณคุณสามารถไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณสามารถเบิก พี เอ ได้นะครับแต่ ถ้าคุณขับรถตำรวจโบกแน่นอนนะเพราะตำรวจบอกว่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ไม่คุ้มครอง นะครับแล้วก็ตัวตัวประกันหลักนะครับเงื่อนไขตามกฎหมายมีการเปลี่ยนใหม่ว่าถ้าคุณไม่ได้ถือบัตรที่เป็น ระยะยาวนะครับถึงแต่ห้าปีขึ้นไปพวกนี้ นะครับถ้าคุณถือไม่ถึงห้าปี นะครับถือไม่ถึงห้าปีนะ คุณจะ สามารถเบิกประกันได้ต้องมีแอลกอฮอล์ไม่เกินสามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาครับข้อยกเว้นที่สองการฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตายหรือทำลายร่างกายตัวเองนะถึงแม้ว่าคุณฆ่าตัวตายนะครับเสร็จแล้วคุณก็ ไม่ตาย นะครับกับผูกคอตายไม่ตายแล้วหัวฟาดพื้นปึ้งนะครับอันแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับเพราะต้นเหตุมาจากการฆ่าตัวตายซึ่งอยู่ในข้อยกเว้น การแข่งรถแข่งเรือแข่งม้าชกมวยเล่นบันจี้จัมป์ดำน้ำแบบใช้ถังอากาศคือดำน้ำมันจะมีแบบสองอย่างนะครับหนึ่งเลยคือเป็นแบบดำแบบที่เราเห็นในหนังหรือสารคดีฮอลลีวูดที่เขาจะดำลงไปแล้วมีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังนะครับเห็นไหมเขาจะมีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังไอ้แบบนี้แหละที่เราเรียกว่าแบบมีถังอากาศนะครับ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือแบบ ดำน้ำแต่เหมือนกับดำไม่ลึก นะครับมันจะมีสกูบ้าอยู่สกูบ้าก็จะเป็นตัวที่มัน ใส่ปากเรานะฮะให้เราหายใจแล้วก็เป่าหายใจเข้าหายใจออกโดยผ่านตัวปากนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนสายยางอากาศตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งจะไม่ไม่ไม่ใช้ถังออกซิเจนนะครับคุณก็สามารถดำดูแบบ ดำดู ได้นะครับดำดูได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ลึกเพราะฉะนั้นก็เลยได้รับความคุ้มครองอยู่ถ้าเป็นลักษณะนั้นนะครับการเล่นบันจี้จัมป์อะไรพวกนี้ เสี่ยงไม่ได้แข่งทุกแข่งฮะยกเว้นแข่งแรลลี่นะครับคือแต่ว่าแข่งเจ็ตสกีนะครับก็ก็ไม่คุ้มครองนะครับเพราะเป็นการแข่งที่ค่อนข้างอันตรายแต่ถ้าเป็นแรลลี่เนี่ยมันเป็นการที่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับมันอาจจะมีความเร็วไปปฏิบัติภารกิจแหละแต่มันไม่ได้ใช้ความเร็วตลอดมันต้องมีการหยุดเพื่อทำภารกิจต่างๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็เลยไม่ได้เสี่ยงมากเท่าการแข่งรถหรือแม้กระทั่งแข่งเจ็ตสกี ครับการปฏิบัติงานหน้าที่บนอากาศยานนะครับเช่น พนักงาน นักบินนะครับแอร์โฮสเตสจงสจวตนะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ณตอนที่อยู่บนเครื่องบิน นะครับเครื่องบินกำลังบินอยู่นี่ไม่คุ้มครอง นะครับคุณอาจจะถามว่าซื้อซื้อประกันอุบัติเหตุไหมซื้อได้แต่ถ้าเกิดเหตุแม้กระทั่งคุณอาจจะเครื่องบินไม่ได้ตกหรอกแค่ล้มนะครับล้มอยู่ในเครื่องบินหัวแตกนะครับแบบนี้คุณก็ไม่สามารถเบิก พี เอ ได้เพราะอยู่ในข้อยกเว้นว่าถ้าคุณเป็น พนักงานนะปฏิบัติหน้าที่บนอากาศยานแล้วเกิดเหตุนะครับอันนี้ไม่คุ้มครองแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาซื้อ พี เอ ขึ้นไปแล้วไปหัวฟาดพื้นบนเครื่องบินอันเนี้ย พี เอ คุ้มครองนะครับเพราะเราไม่ได้ถือว่าคุณทำงานอยู่นะจุดจุดนั้นทุกวันนานๆคุณขึ้นเครื่องทีนะครับหรืออาทิตย์ละครั้งอันที่สองครับคุณง่ายคือขอแค่คุณไม่ทำงานอยู่ในเครื่องบินโดยปกติอยู่แล้วนะครับ อ่าเราให้ความคุ้มครองคุณเท่าอุบัติเหตุจากแต่ขณะที่คุณโดยสารไป การทะเลาะวิวาทหรือมีส่วนยั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาท นะครับส่วนมีมีส่วนร่วมในการปะทะการทะเลาะแบบนี้ก็ไม่คุ้มครองเอาง่ายๆนะครับบางทีผมผมมองว่า วันนี้ถ้าถ้าหมามากัดเรา โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ มันจะคุ้มครองในส่วนของอุบัติเหตุได้เพราะเราไม่ได้เจตนาปัจจัยมาจากปัจจัยภายนอกคือตัวหมา แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณไปตีหมาหรือไปยั่วหมาไปเตะหมาแล้วหมาวิ่งไล่อย่างเงี้ยครับอยู่ดีไปเตะมันเงี้ย อันเนี้ยมันสามารถเข้าตีหมวดนี้ได้เลยนะคือการยั่วยุ นะครับ การยั่วยุ ยั่วยุให้ให้เกิดให้ให้หมามากัดนะครับเออโอเคไหมมันก็ไม่เข้าแก๊ปอุบัติเหตุนะครับมันต้องดูดีๆนะ นะครับคุณถ้าคุณไปเตะมันมันกัดคุณจะไปเบิกอุบัติเหตุไปได้ครับ เหตุจากใบขับการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยเอาจำไว้ง่ายๆครับ ในการสอบ รถจักรยานยนต์ใครขับรถจักรยานยนต์มาก็ตามนะครับถือเป็นข้อยกเว้นทั้งหมด เข้าใจไหม เราตีความเลยว่าเป็นข้อยกเว้นคือไม่คุ้มครองนะครับเห็นไหมแต่ส่วนประกันปัจจุบันนี้ในภาคปฏิบัติก็จะมีความคุ้มครองในส่วนของการโดยสารหรือการขับรถจักรยานยนต์นะครับครึ่งหนึ่ง โดยหลักก็คือครึ่งหนึ่งของ ของการประกันอุบัติเหตุโดยทั่วไปนะครับแต่เวลาจำสอบให้เราเลยว่าเฮ้ยจักรยานยนต์ไม่คุ้มครองแต่ซื้อเพิ่มได้ นะครับ ในทางปฏิบัติคือมันคุ้มครองอยู่นะแต่คุ้มครองแค่ครึ่งหนึ่งนะครับหรือเท่ากันแล้วแต่บริษัท นะครับ ต่อมาครับ ขึ้นยกเว้นขณะขึ้นลงนะครับโดยสารเครื่องบินที่ไม่ใช่สายการบินพาณิชย์ใช่เลยครับ เครื่องบินเครื่องบินแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยคุณรวยมากคุณซื้อเครื่องบินส่วนตัวนี่ก็คือไม่ใช่เครื่องบินพาณิชย์เราก็ไม่คุ้มครองนะครับหรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวแบบนี้ก็ไม่ได้คุ้มครองนะครับเพราะไม่ใช่สายการบินพาณิชย์ นะครับไม่ว่าจะขึ้นจะลงหรือโดยสารอยู่ก็ตามไม่ได้คุ้มครองนะ เครื่องบินที่คุ้มครองคือเป็นเครื่องบินที่จดเป็นเครื่องบินพาณิชย์เท่านั้นนะครับ การได้รับเชื้อโรคนะครับจะเข้าสู่ปัจจัยภายในแล้วนะครับ การรักษาเวชกรรมศัลยกรรมยกเว้นจำเป็นต้องถามอยู่ดีคุณบอกเฮ้ยอยากจมูกสวยนะครับ เออ คุณเดินไปให้รถชนแต่ว่ามันชนมันไม่ได้จมูกหัก นะครับขาหัก แล้วคุณบอกว่าโอ้ในเมื่อมันหักอยู่แล้วก็เสริมจมูกก็เลยจะได้เก็บทีเดียวจะได้หมอจะได้ขีดชาชาทีเดียวไม่ได้นะครับยกเว้นว่าคุณเกิดอุบัติเหตุชนและดั้งหักจริงๆอันเนี้ยถ้าเขาเสริมให้ตามความจำเป็นเพื่อรักษาในส่วนของจมูกของอะไรไว้โอเคอันนี้ได้ครับไม่มีปัญหาจริงไหมฮะแต่อยู่ดีๆถ้าอยากไปศัลยกรรมอันนี้ไม่ได้ การแท้งลูกนะครับแม้ต้นเหตุการแท้งลูกจะเกิดจากอุบัติเหตุเช่นคุณขับรถไปกับ คุณขับรถไปกับภรรยาแล้ว ภรรยาตกรถนะครับแทงลูกเนาะ แบบนี้ไม่คุ้มครองนะครับแม้ว่าต้นเหตุการแท้งลูกกันนั้นจะเป็นเรื่องของ ตัวอุบัติเหตุก็ตามที นะฮะ โอเคเหลือสิบนาทีนะครับ ต่อกันนะครับ ขณะก่ออาชญากรรมหรือถูกจับกุมนะครับหรือหลบหนีจากการจับกุม เนี่ยแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับอาหาร ทหารอาสาสมัครนะที่ผมบอกไปแล้วว่าคุณซื้อได้นะครับแต่จะไม่คุ้มครองตอนที่คุณปฏิบัติหน้าที่ และสุดท้ายเลยคือเรื่องของสงครามที่เป็นข้อยกเว้นทุกกรมธรรม์นะครับเป็นส่วนของประกันอุบัติเหตุนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับในส่วนของ Zoom เนี่ยผมแนะนำก่อนนะถ้าคุณใช้ iPhone นะครับคุณจะต้องเข้าทางรหัสนะครับแล้วก็ใช้ user กับ password ในการเข้ามันจะไม่เหมือน Android นะ Android นี่กดปุ๊บถ้ามีการส่งลิงก์ให้คุณคุณกดปุ๊บมันจะเข้าลิงก์ให้คุณทันทีนะครับ กรณีต่างๆที่ควรรู้ในการเปลี่ยนแปลงอาชีพแล้วก็ผลต่อการอุบัติเหตุนะครับอันนี้น่าจะได้ประมาณห้านาทีนะครับ ได้ได้นะได้ผมว่าได้จบตรงนี้ได้พอดีนะครับ อ่ะการรับค่าทดแทนในกรณีอุบัติเหตุเอ่อรูปบางสิ้นเชิงถาวรนะครับหนึ่งคือได้รับเป็นเงินเป็นคือถ้าเป็นชั่วคราว สิ้นเชิงนะครับชั่วคราวเนี่ยคือเป็นแป๊บหนึ่งเป็นระยะหนึ่งนะครับคือสิ้นเชิงหมายถึงว่าทำอะไรไม่ได้เลยทำงานเดิมก็ไม่ได้ทำงานใหม่ก็ไม่ได้นะครับ ก็จะได้รับเงินเป็นจำนวนเงินประกันที่ระบุไว้ในตารางเช่นเขาบอกอาจจะให้สัปดาห์ละ สิบเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็แล้วแต่คุณไปดูนะครับชั่วคราวมีไหมนะถ้ามีก็คุณก็จะได้เท่านั้นเปอร์เซ็นต์ทุกปีเช่นถ้าบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทุน หนึ่งแสน ทุนหนึ่งล้านคุณก็จะได้ ผมว่าไม่น่าถึงน่าจะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าคุณตามทุนล้านคุณก็จะได้อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละหมื่นอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าตารางจะกำหนดให้เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับก็จะได้ไปเรื่อยทุกๆสัปดาห์นะโดยที่ความคุ้มครองสูงสุดจะไม่เกินนะครับทุนประกัน นะและรวมถึงว่ายอดในทุพพลภาพสิ้นถาวรทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิงที่จ่ายไปรายสัปดาห์เนี่ยนะครับรวมการสูญเสียวะเสียชีวิตแล้วต้องไม่เกินทุนประกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการส่งหลักฐานค่าทดแทนก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ประกันนะครับที่ส่งหลักฐานไป บริษัทประกันจะไม่ได้มาจ่ายค่าส่งเอกสารให้นะครับคุณต้องรับผิดชอบเองกรณีอุบัติเหตุนะครับผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งบริษัทประกันทราบทันทีโดยไม่ชักช้านะครับผู้เอาประกันภัยก็สามารถที่บอกเลิกสัญญาได้นะครับ ได้โดยแจ้งเป็นหนังสือนะฮะถ้าผู้เอาประกันภัยบอกเลิกลูกค้าบอกเลิกบริษัทเสียหายบริษัทให้เบี้ยเป็นแบบสั้นๆนะครับตัว short rate คราวนี้ดูการเปลี่ยนอาชีพนะครับจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับอ่า เกมมันเริ่มนับถอยหลังให้ผมแล้วแหละนะฮะ เปลี่ยนอาชีพแล้วความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเปลี่ยนอาชีพแล้วความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็ต้องแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบนะครับ แล้วก็จ่ายเบี้ยเพิ่มซะนะฮะ บริษัทประกันภัยจะ จ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับ ตามเบี้ยที่คุณเพิ่มมาเป็นทุนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมากรณีเปลี่ยนแล้วเสี่ยงมากขึ้นไม่ได้แจ้งบริษัทนะครับคืออยู่ดีๆคุณแบบทำตัวเองให้เสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่บอกบริษัทว่าคุณเปลี่ยนอาชีพนะ บริษัทประกันก็จะแจกค่าทดแทนให้กับจำนวนประกันที่เบี้ยประกันเดิมเนี่ยนะครับสำหรับประกันใหม่เช่น ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมตินะครับว่าผมทำ ทุน หนึ่งพัน บาทนะฮะหนึ่งเอ่อ หนึ่งพัน บาทเบี้ยเดิมมาล้านหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเบี้ยอาชีพใหม่เนี่ยนะครับหนึ่งล้านบาทจะได้ทุนแค่ห้าแสน เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บาทเขาจะได้ทุนแค่ห้าแสนดังนั้น หนึ่งพัน ผมมาสู่อาชีพใหม่ก็จะมีมูลค่าแค่ห้าแสนความคุ้มครองห้าแสนเกิดเสียชีวิตขึ้นมาจากอุบัติเหตุครับผมจะได้ความคุ้มครองแค่ห้าแสนจากเดิมที่น่าจะได้ล้านหนึ่ง อันนี้คือแบบไม่บอกครับเปลี่ยนแล้วเสี่ยงมากขึ้น โอเคไหม ต่อมาครับ ในขณะเดียวกันให้ดูดีๆนะครับบางบริษัทประกันถ้าทราบก็จะแบบยกเว้นเขาก็ถ้าทราบเขาจะ ถ้าเขาทราบนะครับเขาจะให้คุณสองอย่างคุณจะเพิ่มเบี้ยไหมหรือเขาก็จะไม่รับคุณเลย นะครับก็ดูดีเนาะ อ่าเดี๋ยวห้านาทีนะครับ เนี่ยมาครับเช่นนายเอเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับก็ทำเบี้ยหนึ่งพันนะครับ ทุนหนึ่งล้านเปลี่ยนอาชีพนะครับอาชีพใหม่เนี่ยเบี้ยหนึ่งพัน ทุนห้าแสนนะครับเพราะว่าเสี่ยงกว่าเดิมเนาะ ก็ตอบไปเลยครับว่าจะได้ค่าสินไหมได้แค่ห้าแสนนะครับเพราะว่าเอาเบี้ยเก่าเทียบกับความคุ้มครองใหม่นะครับ ต่อมาเบี้ยเปลี่ยนแล้วเสี่ยงน้อยลงนะครับบริษัทประกันจะลด เบี้ยประกันภัยและคืนเบี้ยประกันภัยตามสัดส่วนนะครับคือเป็น short rate ก็คือถ้าเสี่ยงน้อยลงเนี่ยเขาก็จะคืนเบี้ยประกันให้ครับคือว่า สมมติว่าคุณคุณทำตอนนั้นพันหนึ่งย้อนกลับไปตัวเดียวกันกับเมื่อกี้พันหนึ่งแต่ได้ห้าแสนแต่คุณเปลี่ยนอาชีพใหม่พันหนึ่งไม่ได้ล้านหนึ่งเขาจะไม่ได้ให้คุณจ่ายพันหนึ่งนะครับเขาก็จะคืนเบี้ยส่วนนี้เขาคุ้มครองแล้วนะคุณอาจจะเหลือความคุ้มครองห้าแสนเหมือนเดิมแต่เบี้ยที่คุณจ่ายจะน้อยลงเท่านั้นเองครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาขึ้นอุบัติเหตุนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ น่าจะหมดพอดีนะฮะก็ ในส่วนของประกันอุบัติเหตุจะมีเยอะแล้วก็ยาวนะครับยาวพอสมควรเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวอื่นจะแทรกมาบ้างนะครับประกันอื่นจะมีเรื่องของ เค ด้วยประกันการท่องเที่ยวนะครับประกันในส่วนของไอ้ประกันเรือนะครับก็จะแยกไปอีก นะเพราะเบ็ดเตล็ดมันจะกว้างมากครับมันมันมีไม่อ่าน่าจะประมาณสอง สองวันก็น่าจะจบเบ็ดเตล็ดได้นะครับพอจบเบ็ดเตล็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขึ้นในส่วนของเรือให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ฟังก็เข้ามาฟังในส่วนของประกันเรือด้วยกันได้เนาะแต่ใครที่อาจจะเคยฟังมาแล้วก็ถือว่าทบทวนอีกรอบนะครับรอให้คปภ.เขาประกาศให้สอบนะครับหรือให้เขาบอกว่าเฮ้ยจัดสอบได้ ถ้าถามผมนะ เอ่อถ้าจัดแบบแบบออกมาจัดข้างนอกนะครับในส่วนตัวผมว่ามันมันทำได้ นะผมว่ามันทำได้นะครับแต่เพียงว่าเขาพอจะหรือเปล่าโดยการที่แบบ คุณก็จัด สถานที่สักที่หนึ่งที่มันสามารถวางความห่างกันได้สองเมตรนะครับแล้วก็ผู้เข้าสอบจะต้องใส่หน้ากากใส่ตัวอะไรนะที่มันเป็นใสๆกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้า คือถ้าถามว่าวันนี้คปภ.บอกไม่ให้สอบไม่ให้อะไรนะครับไม่มีอบรมใดๆทั้งนั้นเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการเติบโตของตัวแทนนายหน้าก็จะน้อยลงนะครับไม่มีที่ไหนอยู่ได้เลยเพราะว่า นายหน้าไม่มีไม่มีบัตรใหม่เกิดขึ้นนะ แล้วก็บัตรเก่าบางคนก็ไม่สามารถอบรมไปต่อได้หาที่ต่อไม่ได้ก็จะแบบบัตรมันก็จะขาดไปกับทุกคนแม้ว่าคปภ.จะขยายให้คุณมาทำบัตรใหม่ได้ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยผมเนี่ยคนเนี่ยคนที่อยากสอบน่าจะมีเยอะนะครับอาจจะไม่แน่อาจจะแบบเฮ้ยคปภ.จะหาศูนย์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้มันเป็น มีลักษณะระยะห่างตามสองเมตรตามเงื่อนไขนะครับ มันเราก็เตรียมตัวไว้ก่อนดีที่สุดนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปใครที่ไม่ทันตรงไหนนะครับเข้ามาช้าหรืออยากส่งอะไรเพื่อนดูนะครับยิ้มบอกครับลิงก์เนี่ยใส่ไว้ให้แล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับต้นนี่หมายถึงว่าต้นที่เราทำซูมนะฮะก่อนทำซูมไม่ได้อัดนะครับเออก่อนทำซูมที่เราเรียนผ่านมาไม่มีการอัดคลิปนะแต่แน่นอนว่าจะพยายามวนกลับไปนะครับบางทีเราจะวนไปสุดไปจนถึงจุดที่ไอ้ตรงเนี้ย นะครับตรงตรงจนจนวันที่อัดซูม จบพอดีนะครับจะวนกลับรถไปแล้วก็ไปจนไปถึงประกันอัคคีภัยบ้านอยู่อาศัยก็ได้นะครับเพื่อให้ซูมตัวนี้มันครบทุกหัวข้อนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะส่งไปใน YouTube นะครับกลับไปดูอีกทีนึงในช่องนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ อ่ะขออนุญาตปิดคอนนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค